พ่อค้าเจ้าเล่ห์กับดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ชาวเมืองจึงมีความไว้เนื้อเชื่อใจกัน อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข อาชีพหลักของพวกเขาคือการเลี้ยงไหมและทอผ้า ผ้าไหมของที่นี่มีความงดงามมาก ทุกๆวันจะมีพ่อค้าจากต่างแดนนำของมีค่ามาขอแลกเปลี่ยนเพื่อนำไปขายต่อยังเมืองอื่น อยู่มาวันหนึ่ง มีพ่อค้าเจ้าเล่ห์คิดจะหลอกลวงคนในเมืองนี้
<laughs> ในเมื่อเข้าเขตเมืองนี้แล้วพูดโกหกไม่ได้ เราก็จะออกอุบายให้คนในเมืองเดินทางออกมานอกเมืองเพื่อเราจะได้โกหกพวกเขาได้ <laughs>
เขาจึงวางแผนอันแยบยลโดยใช้วิธีตีม้าที่บรรทุกเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดให้มันวิ่งเตลิดเข้าไปในเมือง ส่วนตัวเองยืนอยู่ที่หน้าประตูเมืองแล้วร้องตะโกนว่า
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยจับม้าของฉันหน่อยจ้าเท้าของฉันเจ็บจนวิ่งตามไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้ย
แผนนี้ได้ผล มีชาวเมืองกลุ่มหนึ่งช่วยกันสกัดจับม้ามาส่งคืนให้ที่นอกประตูเมือง พ่อค้าเจ้าเล่ห์จึงกล่าวว่า
ขอบใจทุกท่านมากที่ช่วยจับม้าให้ข้า ข้าจะตอบแทนพวกท่านด้วยทองคำคนละเล็กคนละน้อย
ชาวบ้านตื่นเต้นดีใจที่ได้ทองเป็นรางวัล โดยที่ไม่รู้ว่านั่นไม่ใช่ทองคำแท้ แล้วพ่อค้าเจ้าเล่ห์ก็พูดต่อว่า
อันที่จริงทองเหล่านี้ก็เป็นของเล็กน้อยสำหรับข้า เพราะมันเกิดจากข้าวโพดพันธุ์วิเศษซึ่งให้ฝักเป็นทองคำ ถ้าพวกท่านสนใจอยากจะได้ไปปลูกกันแล้วก็ เราก็ยินดีให้เมล็ดพันธุ์ข้าวโพดวิเศษนี้ โดยแลกกับผ้าไหมของพวกท่าน หนึ่งเมล็ดต่อผ้าไหมหนึ่งผืน เมื่อท่านเอามันไปปลูกจนออกฝักเป็นทองคำ พวกท่านก็จะร่ำรวยมหาศาล ไม่ต้องเสียเวลาทอผ้าไหมอีกต่อไป
ชาวบ้านไม่รู้ตัวว่าถูกหลอก จึงนำเรื่องเมล็ดข้าวโพดไปบอกต่อๆกัน ซึ่งเท่ากับเป็นการช่วยโกหกให้พ่อค้าเจ้าเล่ห์โดยไม่ได้ตั้งใจ ข่าวแพร่สะพัดเข้าไปในเมืองอย่างรวดเร็ว ทุกคนจึงนำผ้าไหมที่มีอยู่ทั้งหมดออกมาแลกกับเมล็ดข้าวโพดตามเงื่อนไขที่พ่อค้าเจ้าเล่ห์ได้เสนอ คนที่มีผ้าไหมหลายผืนก็ได้ข้าวโพดหลายเมล็ด เมื่อได้ผ้าไหมตามต้องการแล้ว พ่อค้าจึงเดินทางจากไปพร้อมกับนึกหัวเราะเยาะในใจว่า
<laughs> ที่แท้เมล็ดข้าวโพดเหล่านั้นเป็นเมล็ดพันธุ์ชั้นเลวที่ไม่มีใครต้องการ หากมันงอกขึ้นมาจนออกฝักเมื่อไรละก็ พวกเจ้าจึงจะรู้ความจริง <laughs>
พ่อค้าเจ้าเล่ห์นำผ้าไหมที่ได้ไปขายตามเมืองต่างๆ ได้กำไรมากมาย เพราะลงทุนเพียงแค่เมล็ดข้าวโพดราคาถูกๆ จำนวนไม่กี่ถุง แต่กลับได้ผ้าไหมชั้นดีมาขายในจำนวนมากมาย เมื่อขายผ้าไหมหมด เส้นทางที่จะเดินทางกลับนั้นจำเป็นต้องผ่านเมืองแห่งความซื่อสัตย์อีกครั้ง
จะทำยังไงดีล่ะ ถ้าชาวเมืองจับได้แล้วก็ยุ่งกันใหญ่แน่ แต่ตอนนี้ข้าวโพดที่พวกชาวบ้านเอาไปปลูกยังไม่ออกฝักนี่นา คงจะไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะ
พ่อค้าเจ้าเล่ห์คิดได้ดังนั้นจึงตัดสินใจเดินทางเข้าไปในเมือง ซึ่งเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์เห็นพ่อค้า ก็ต่างดีใจพากันมาทักทาย
อ้าวท่านพ่อค้า ผ่านมาทางนี้อีกแล้ว เดินทางมาเหนื่อยไหม แวะพักดื่มน้ำก่อนสิ
ฝ่ายพ่อค้าเจ้าเล่ห์นั้น ใจจริงแล้วอยากจะเดินทางผ่านเมืองนี้ไปโดยเร็ว เขาพยายามจะพูดว่าไม่เหนื่อย แต่ปากกลับพูดไปตามความจริงว่า
เหนื่อยสิ หิวน้ำจะแย่อยู่แล้ว เอ๊ะ นี่เราพูดอะไรออกไปนี่
พ่อค้าเจ้าเล่ห์ไม่ทันได้เฉลียวใจว่า นี่คือดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีใครสามารถพูดโกหกได้ แล้วก็มีชาวบ้านคนหนึ่งตะโกนถามขึ้นว่า
พวกเราเริ่มปลูกข้าวโพดกันแล้ว อีกนานแค่ไหนมันจึงจะออกฝักเป็นทอง เราอยากเห็นเต็มทีแล้ว
พ่อค้าเจ้าเล่ห์พยายามจะโกหก แต่ทำไม่ได้ พ่อค้าจึงพูดไปตามความจริงว่า
เมล็ดข้าวโพดที่ข้าให้พวกเจ้ามันเป็นข้าวโพดราคาถูก แล้วมันจะออกฝักเป็นทองคำได้อย่างไรล่ะ <laughs>
อ้าว อย่างนี้แสดงว่าท่านโกหกหลอกลวงพวกเราละสิ
เมื่อรู้ความจริงดังนั้น ชาวเมืองจึงช่วยกันจับตัวพ่อค้าเจ้าเล่ห์ไปฟ้องเจ้าเมือง ให้ตัดสินความผิด โทษฐานกระทำการหลอกลวงในดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์
เจ้าเมืองมีคำสั่งว่า พ่อค้าเจ้าเล่ห์ขาดคุณธรรม หลอกลวงเบียดเบียนผู้อื่น ให้ลงโทษโดยการยึดทรัพย์สมบัติที่ได้จากการหลอกลวง นำมาแบ่งคืนให้เจ้าทุกข์ ส่วนตัวพ่อค้าให้กินเมล็ดข้าวโพดของตัวเองแทนข้าวเป็นเวลา1 ปี แล้วจึงปล่อยตัวไป และชาวเมืองทั้งหลาย ต่อไปนี้จงใช้เหตุผล ใช้ความรู้สติปัญญา คิดให้รอบคอบเสียก่อน อย่าหลงเชื่อคนง่ายจนเป็นเหยื่อให้ถูกหลอกลวง